สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของบ้านสว่างตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ประวัตินะคะ เมื่อตอนที่ย้ายออกมา ยังไม่มีชื่อหมู่บ้าน จึงเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่บ้านยางท่าแจ้ง ด้วยความแรงของไฟจึงทำให้เปลวไฟสว่างไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง จึงตั้งชื่อหมู่บ้าน ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า หมู่บ้านสว่างค่ะ
สว่างค่ะ
ประวัติบ้านสว่างนะคะ บ้านสว่างเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเมื่อปีพ.ศ. 2460 ซึ่งแยกหมู่บ้านจากบ้านยางท่าแจ้ง โดยผู้ที่ย้ายออกมาเป็นบุคคลแรกคือพ่อขุนแสงและพ่อน้อย ทิมบุตร โดยมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์นานาชนิดอยู่เต็มไปหมด
ค่ะ ต่อมาในปีเดียวกันนะคะ ก็มีคนย้ายเข้ามาเรื่อยๆค่ะ และมีผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือนายหยุยศรีพิมพ์ โดยมีลูกบ้านทั้งหมด 20 ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น 45 คนทั้งชายและหญิงค่ะ
ซึ่งหมู่บ้านบ้านสว่างเป็นหมู่บ้านที่ 6 ของ ตำบลเขื่อนในสมัยนั้น บ้านสว่างมีการพัฒนามาเรื่อยๆ โดยมีการใช้ไฟฟ้าในปีพ.ศ. 2525 และมีถนนลูกรังใช้ในพ.ศ. 2513 และมีถนนลาดยางใช้ในประมาณพ.ศ. 2542 ค่ะ
ค่ะ ประวัติวัดแสงอรุณนะคะ
ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และชาวบ้านพร้อมใจกันบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดในปีพ.ศ. 2513 โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านนายหานจิตบุตร พื้นที่โดยรวมของวัดประมาณ 4 ไร่เศษ และได้ตั้งชื่อว่าวัดแสงอรุณค่ะ
ประวัติโรงเรียนประมาณปี 2481 นะคะ การศึกษาแต่ก่อนอาศัยวัดแสงอรุณ บ้านยางท่าแจ้ง เป็นที่เรียนมีระดับป.1 ถึงป.4 ต่อมาได้ใช้ที่สาธารณะในบ้านยางท่าแจ้ง สร้างโรงเรียน ปัจจุบันมีอาคารเรียนสองหลัง โดยมีตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
โดยมีนักเรียน 219 คน อาจารย์ทั้งหมด 11 คน ภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านสว่างท่ายางท่าแจ้ง ปัจจุบันตั้งอยู่ที่บ้านยางท่าแจ้ง หมู่ 7 อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ประชากร 100% ประกอบอาชีพทำนาปี ปีละสองครั้ง
คือ นาปีและนาปรัง สลับกับปลูกพืชผักค่ะ
และที่สำคัญที่รองลงมานะคะ คือขายรองเท้าแตะค่ะ
ที่ทำรายได้ให้แก่ชาวบ้านในแต่ละปีไม่น้อยเลยค่ะ และอาชีพทอผ้า ทอเสื่อ เลี้ยงหม่อน ซึ่งปัจจุบันเหลือไม่กี่คนที่เลี้ยงแล้วค่ะ
สภาพทางภูมิศาสตร์ สภาพพื้นที่หมู่บ้านสว่าง เป็นที่ราบลุ่มในเขตชลประทานเขื่อนหนองหวาย เดิมทีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่นาประมาณ 1,450 ไร่ค่ะ
เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่มจึงมักประสบปัญหาน้ำท่วมในปีที่มีปริมาณน้ำฝนมาก เกษตรกรสะดวกในการทำนาเพราะมีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ
และนี่คือประวัติบ้านสว่างตำบลยางท่าแจ้ง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ